สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันนะคะ กับแนวทางนะคะ แนวทางหวยลาวพัฒนานะคะ เป็นแนวทางเลขดับนะคะ แต่ก่อนที่จะไปเลขดับนะคะ พอแอดให้ดับแปดมันมาแปดจริงๆค่ะ ทุกคนมันเป็นเลขเด่นไปแล้วนะคะ มันเป็นเลขเด่นไปแล้วทุกคนมาหลักร้อยเลยนะคะ มาหลักร้อยเลยค่ะ ทุกคนว้าย ดึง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 มีใครได้ไหมคะทุกคนเต็มเต็มอุ้ยแอดลงให้ดูอยู่นะคะ เลขโลงศพนั้นแอดก็นึกอยู่เอาเอาตรงไหนดีว่าว่าดีนะคุณปูนามาบอกนะคะแอดก็เห็นอยู่ค่ะ มันก็คงจะเอาเป็นเลขที่นั่นแหละค่ะ เลขที่สี่หกมีใครได้ไหมคะทุกคนแปดสี่หก ว้ายเอาเงินข่อยขึ้นมาอุ้ยอาจารย์ปัญญาก็เข้านะคะ อาจารย์ปัญญามาแล้วอุ้ยเกือบสามตัวนะคะ ทุกคนนี่อุ้ยนี่งวดก่อนของอาจารย์เนาะให้ล่างแปดนี่นี่เมียนี่ โอ้ให้ล่างแปดว่ะเฮ้ย นี่นะคะ ทุกคนงวดก่อนนี่เนาะอันนี้งวดนี้นะคะ ของอาจารย์ปัญญามาแล้วนะคะว้ายสูตรสูตรอันนี้ข่อยคือปังเดี๋ยววะ เอานี่ให้ดูของอาจารย์ปัญญาบ้าแปดสี่หกเต็มเต็ม เฮ้ย ตึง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 โอ้ยแตกตั้งแต่หวยห้าน้อยผุดแอดพันเสากีดอยู่ อันนี้เป็นเลขทำมาหากินนะคะ ทุกคนเลขบ้านนะคะ เลขบ้านเลขรถเลขบ้านเลขรถทุกคนเลขบ้านเลขรถว้ายแตกตารางอีกว่าไงตึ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 งเน้นเน้นนะคะเน้นเน้นนะคะเน้นเน้นทุกคนเห็นอยู่บ่นี่โอ้ยแอดว่าจะเตือนทุกคนอยู่นะคะ ลืมค่ะมัวแต่เมาเลขนะคะ มัวแต่เมาเลขทุกคนแอดเห็นแล้วค่ะเก้าสี่หกสี่นะคะแอดว่าจะเตือนอยู่เป็นเลขหวยไทยนะคะ ทุกคนนี่เป็นเลขหวยไทยนะคะ ทุกคนนี่ เออนี่เป็นเลขหวยไทยนี่ อันนี้ก็เข้าอีกนะคะโอ้ย เอาเงินไปไว้ใส่ว่าบัน ตึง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 มาถือแต่เสาหัวอ่าได้กันไหมคะทุกคนได้ไหมคะ ตึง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 ดึงดึงดึงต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 ึง โอ้สองแปดตรงๆเลยนะคะ สองแปดตรงๆเลยนะคะ ทุกคนว้าย มาถือใจอีซอยค่ะแท้หลักร้อยก็เข้าโอ้ยงวดนี้คอยได้หลักร้อยตึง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 แปดเก่าเนาะหลักร้อยว้าย อุ้ยต้องขอบคุณทุกคนนะคะที่มาถามหลักร้อยเอาจริงๆนะคะเมื่อก่อนแอดไม่ค่อยสนใจหรอกนะคะหลักลงหลักร้อยนี่โอ้โหแล้วมันได้เด้งด้วยนะแมวมันถือใจอีหลีเว้ย โอ้ยแต่ว่าเลขมันตัวอัดนะคะตัวอัดไม่มามันเป็นหกสี่นะคะเดี๋ยวหัวหน้าหกสามสี่มาเดี๋ยวขอสีนำจนนำจนลูกบวชเลย แปดสี่หกนะคะแปดสี่หกสองแปดนะคะทุกคนโอ้ยบ่ถือตั้งแต่เสาหัว ดึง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 เอานี่นะคะทุกคน โอ้ยเจ้าแม่เจ้าแม่กับเขาเปียดค่ะเจ้าแม่โจไม่เข้าเจ้าแม่มีแต่เจ้าแม่มีแต่ไอ้นี่นะคะ โอ้ยเอ็ดกับเมื่อยหกมาแล้วค่ะทุกคนหกมาแล้วมันต้องมาสิวันที่หกนะคะมันบ่มาจึงไดเฮ้ย โอ้นี่นะคะทุกคนแอดว่าจะเตือนอยู่นะคะว่ามันเป็นหวยไทยเพราะว่าสูตรนี้มันให้นะคะนี่สูตรนี้มันให้นะคะ นี่สูตรนี้มันให้นี่ทุกคนนี่นี่ยี่สิบห้าคู่ก็เต็มเต็มนะคะสองแปดนะคะเต็มเต็มเลยนะคะสองแปดดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยนี่ก็สี่หกนะคะเต็มเต็มตัวเน้นด้วยนะคะเฮ้ยอย่าสิมาว่าได้อย่าสิมาว่าข่อยบ่บอกได้เห็นว่าสามโตนะเห็นอ๋อสามโตข่อยถือแล้ว อ่าเจ้าแม่ก็เข้าไปที่แปดนะคะเจ้าแม่เข้าแค่เด่นนะคะเจ้าแม่เข้าแค่เด่นเนาะ เออยังก็แปดสี่หกว่าโอ้ศูนย์นี้ศูนย์เจ็ดนี่ศูนย์เจ็ดไม่มาเลยนะคะ ศูนย์เจ็ดว่าแล้วเขาตัวเห่าเนาะเขาตัวเห่า โอ้มาแต้มสิบมาแต้มสิบหมดเลยนะคะไม่มาพี่น้องนะคะทุกคนมาแต้มสิบนะสองแปดนี่เล็งไว้อยู่เพราะว่าสูตรนี้มันมาสองแปดนี่นะคะนี่นี่สองแปดนะคะโอ้ยแต่ที่จริงแอดนึกว่ามันจะมาแปดเก้านะคะที่จริงนึกว่ามันจะมาแปดเก้าเนาะ เออนี่นึกว่ามันจะมาแปดเก้าทุกคน อัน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 ไอสูตรหลักนี่ทุกคนสังเกตไหมมันไปหลักร้อยทุกงวดเลยนะคะอีสูตรหลักนี่ ทุกคนสังเกตไหมสูตรหลักของแอดนี่ไปหลักร้อยทุกงวดเลยนะคะนี่นะคะทุกคนหลักร้อยก็เข้าไปที่แปดนะคะเดี๋ยวหาคนอยู่ใส่ละหลักร้อยค่ะ โอ้ย เอาเดี๋ยวให้เบิ้งอันเลขดับค่ะเลขดับงวดนี้เอาไปทำเป็นเลขเด่นได้เลยนะคะทุกคนดับงวดนี้ดับอะไรก็เอาไปเป็นเด่นเจ้าแม่เข้าแค่แปดนะคะสูตรนี้ใครไปสูตรนี้เจ้าแม่นะคะเข้าแค่แปดนะคะแปดมาแล้วแปดชนกันเยอะมากเลยนะคะแปดชนกันเยอะมากค่ะทุกคนแปดชนกันเยอะมากดีใจด้วยนะคะดีใจด้วยอ้า สี่หกแปดเฮ้ยอู้อาจารย์ปัญญาก็เต็มเต็มเลยนะคะสองแปดรวยจ้ะรวยจ้ะ รวยจ้ะใครรวยดีใจด้วยนะจ๊ะใครรวยดีใจด้วยนะคะ ก็ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังอีกนะคะโอ้ยเดี๋ยวแอนหาหลักบ่อยแอนกันเฮ้ยเอาเอาโซ่โซ่โดนโดนเนี่ยอ้าเลขทำมาหากินอ่ะโซ่โดนโดนเนี่ย โอ้ยอาจารย์ปัญญากับเข่าดิเฮ้ยอาจารย์ปัญญาเข้าสองแปดตรงๆเลยนะคะเอ้ยไปแล้วไปแล้ว เอาเดี๋ยวมันสิหลายนาทีเนาะโอ้ยอันนี้เก้าไม่มาเฮ้ย เม็ดเดียวข่อยนี่ไหมอีหยังก็มันออกอีหยังก็ แปดสี่หกนะคะแปดสี่หกนะคะแปดสี่หกสองแปดโอ้ย เม็ดเดียวข่อย เม็ดเดียวข่อยตายเอ็ดเลียดอีกแล้วเก้านะคะเก้าไม่มาเลยนะคะเก้าไปใส่บท หอยเก่าเมื่อยบ่ นี่นะคะเก้าเข้าหลักร้อยอีกแล้วนะคะ ทุกคนโอ้ยต้องขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มาสอนแอดเล่นหลักร้อยนะคะ ได้เด้งเลยได้นี่ เออแอดก็สังเกตอยู่ด้วยค่ะ อีสูตรหลักนี่มันไปหลักร้อยดีดีดีเด้ไอ้เมื่อก่อนแอดก็ไม่ค่อยสนใจหรอกค่ะแอดไม่ค่อยสนใจเรื่องอีพวกหลักลงหลักร้อยอะไรหรอก <laughs> ว่าแต่มากกระจัดโหลดค่ะ ตอนนี้ได้กี่เด้งยังไม่ทันได้นับเลยนะคะ ยังไม่ทันได้นับเลยค่ะว้าว <laughs> ข่อยเป็นบาไปแล้ว นี่นะคะ ทุกคนหลักร้อยเข้าไปที่แปดนะคะเฮ้ยแล้วมันเข้าแค่ตำแหน่งนี้ทุกคนสังเกตนะคะนี่มันเข้าตำแหน่งนี้เนาะมันหลุดงวดนึงถึงหลุดนะคะ ถึงหลุดมันก็ไปบนนะคะ ทุกคนนี่ถึงหลุดมันก็ไปบนไปล่างอะไรเงี้ยเนี่ยห้าหกทุกคนถ้าไปอย่างเงี้ยนะสองสามเจ็ดแปดหกเจ็ดห้าหกแปดเก้าอย่างเงี้ยเห็นบ่ได้เงินคู่งวดได้นี่ไปหลุดเอานี่เออได้หลักร้อยด้วยเฮ้ยอ่าสูตรดั้งเดิมสูตรดั้งเดิมเดินแล้วเฮ้ยสูตรดั้งเดิมเดินแล้วหกเก้านี่ หกเก้าเนาะอู้ได้อีหลีเฮ้ยสูตรดั้งเดิมกับเขาค่ะโอ้ย หลายสูตรหลายแบบนี้ได้คู่สูตรเขางวดนี้นะคะบ่ถือแต่เสาหัวยังวะ นี่อาจารย์ปัญญานะคะ เดี๋ยวเด้อ แปดสี่หกนะคะ เต็มเต็มค่ะทุกคนโอ้มีใครได้ไหมคะเลขไอ้นั่นนะคะเลขไอ้เลขที่แอดไปทำบุญลงศพนะคะแอดก็ถ่ายให้ดูอยู่นะคะ ไปทำบุญลงศพวันนี้ตะเวนทำบุญเยอะเลยนะคะ แล้วแม่ก็เลยถามบอกว่าอ่า ไอ้นี่ได้ได้ขอหวยเขาไหมเหรอว่าสันเอาแอดคือสิเดขอ <laughs> นี่นะคะนี่เป็นสูตรสูตรไอ้นี้นะคะ สูตรสูตรดั้งเดิมนะคะ สูตรดั้งเดิมนี่เป็นสูตรในตำนานนะคะทุกคนเป็นสูตรในตำนานที่ทำมานานแล้วนะคะ เอฟ ซี ก็ถามหาตลอดนะคะ จะไม่ทำก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่า เอฟ ซี ถามหาเนาะเจ้าแม่เข้าที่แปดนะคะ สูตรอันนี้หลุดนะคะ สูตรหลักเจ้าแม่มาแล้วสูตรเก่าแปด ชนเยอะมากนะคะ โอ้แต่อันนี้นะคะมีไม่มีหกไม่มีไม่มีหกเนาะนี่เนาะโอ้ทำแอดจับแนวแนวตั้งนะคะ มันมาแนวนอนโอ้ยพอจับแนวนอนมาแนวตั้งจับแนวตั้งมาแนวนอนโอ้ยขาดหกสี่เฮ้ยสุยอีกแล้วนะคะสุยอีกแล้วเลขทำมาหากินนี่ศูนย์หกเก่านี่ว้ายมาจริงๆเลย เอานี่ละค่ะทุกคนนะคะเอามาดูเลขดับกันเลยนะคะ มีสูตรไหนเข้าบ้างนะคะเอานี่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยทุกคนหลักร้อยเข้าอีกแล้วนะคะ หลักร้อยเข้าอีกแล้วนะคะ ทุกคนสังเกตไหมนี่มันมันมาตรงนี้ตลอดเลยนะคะนี่ถ้าใครเอาไปรูดนะคะ เอาแบบว่าเอาเนี่ยไปรูดเนี่ยค่ะ เอามันเว้นแค่งวดเดียวได้ค่ะนี่ แต่ก็มันก็ได้ โอ้เพิ่นได้หกสี่นะโอ้ดีใจด้วยนะคะ ดีใจด้วยค่ะโอ้ โอ้ยใครได้แอดดีใจด้วยค่ะ ดีใจด้วยเลยค่ะ ทุกคนนะคะแอดก็ไม่รู้ว่าใครได้บ้างนะคะโอ้นางคนขิงลุกอยู่นี่ว่าถูกทั้งบ้านเลยทุกคนถูกทั้งบ้านเลยสี่หกนะคะ ทุกคนที่ที่จริงก็พากันอัดอัดอัดเลขอายุแอดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าพอไปทำบุญลงศพมาน้องไปทำบุญลงศพมาเลยแบบ เฮ้ยเผื่อเขาให้โชคกลับคืนมานะคะโอ้โหดีใจ โอ้ยข่อยมือสั่น แต่ก็ไปเนี่ยค่ะ ไปเสียไอ้เลขศูนย์หกวันเกิดตัวเองก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เป็นไรนะคะ เพราะว่าไปออกฮานอยหมดเลยนะคะ ก็ดีใจค่ะฮานอยก็ได้นะคะอู้น้ำตาจะไหล ถือหวยหลาย <laughs> ของขวัญวันเกิดปีนี้อู้หนักค่ะค่ะ อู้ เนี่ยเพิ่งโทรไปหาแม่มาแล้วมืออื่นสิติดส่งเงินให้แม่อยู่จักนิดจักหน่อยเนาะ โอ้ย ดีใจดีใจด้วยนะคะใครที่ได้ดีใจด้วย <laughs> ได้ทุนเจ้าของคืน งวดก่อนจุกค่ะงวดก่อนเจ็บหนักทุกคนโอ้ยงวดก่อนนี่แอดเจ็บแบบเจ็บแบบไม่บรรยะบรรยังเลยนะคะไม่ งวดนี้นะคะงวดนี้ได้ทุนได้กำไรบวกคืนเลยนะคะนี่นะคะหลักร้อยทุกคนเอ้ยดีใจนำเด้อดีใจนำเด้อโอ้จะไม่ค่อยดีใจเอามาดูเลขดับของเรานะคะเลขดับนะคะดับชนเด่นแอดเน้นและย้ำนะคะดับชนเด่นนะคะให้เลือกเด่นนะคะนี่สถิติวันศุกร์นะคะสถิติวันศุกร์นี่สองแปดเพียบเลยเอาสองแปดมันเพิ่งออกเลย <laughs> เห็นนี่บ่นี่อ้าวนี่สองมาสองมาทุกคนเห็นไหมมันดึงสองลงมาค่ะทุกคนอ้าว มันออกตัวเก่า ว่าข่อยว่าอยู่ข่อยคือคุณคุณหกสี่ว่ะ อ๋อ มันออกตัวเก่าค่ะทุกคน <laughs> ทุกคนนี่มันออกตัวเก่าด้วยนี่เห็นบ่อันนี้เจ็ดหกสี่รอบนี้แปดหกสี่ทุกคนเห็นไหมนี่เฮ้ยเฮ้ยสถิติทุกคนอ่ะลืมไปเลยนะคะลืมไปเลยเมื่อแต่ดีใจโอ้ยอาจารย์ปัญญาก็เข้านะคะสองเปียดโอ้ยอาจารย์เขาแล้วโอ้ดีใจน้ำเพลินค่ะ ชนกันชนกันแปดชนกันเยอะค่ะแปดชนกันเยอะจักเม็นอีหยังแม่บาทนี่เฮ้ย จักเม็นอีหยังเขาเนี่ยสร้างมันเถอะค่ะเออเลขดับข่อยนี่ดับบุดอีกแล้ว เอฟซียังมาด่าหัวข่อยเดี๋ยวข่อยก็เฮ็ดไปตามสูตรเด้อ สิด่ากันไปด่าสูตรผมอย่าสิมาด่าข่อยเด้ ด่าก็ไปด่าสูตรเด้ออย่ามาด่าแอดเด้อทุกคนเด้อ ไปก่อนหนีก่อนเขาสิด่าหัวข่อย เอาดับอีก <laughs> ดับอีกวันที่เท่าใดบัดนี้ วันที่เก้าแม่นบ่บัดนี้เสียดข่อยละ เรื่องหกเก้านี่มันบ่หนีไปใส่เก้าศูนย์มาค่ะค่ะเอามันออกตัวเดิมนี่นี่เห็นอยู่บ่นี่สถิตินี่เจ็ดหกสี่แล้วมาแปดหกสี่มันออกตัวเดิมนะคะทุกคน <laughs> ว่าไปได้ว่าเจว่าสถิติโบมาได้เฮ้ยมันออกตัวเก่าได้ค่ะหกพรุ่งนี้วันที่เจ็ดวันเสาร์นะคะวันที่แปดวันอาทิตย์นะคะ วันที่เก้าอ้าวเอาอีกแล้ววันที่เก้าเนาะวันที่เก้าทับ วันที่เก้าเดือนเก้าเนาะโอ้เสียดข่อยแล้วเก่าเก่ามากค่ะค่ะบาท ดับนะคะทุกคน ห่วยศูนย์มาได้บ้าง <laughs> ให้ดับศูนย์ศูนย์มาแน่เลยนะคะทุกคน ก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะใครที่จะเอาไปเป็นตัวเด่นก็จัดไปนะคะสูตรมันมาอย่างนี้นะคะแอดก็ไม่รู้จะดับอยู่ไหมนะคะทุกคนก็ว่ากันไปตามสูตรนะคะก็รอดูนะคะนี่นะคะให้ไปที่ดับศูนย์นะคะทุกคนเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาแล้วเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะชอบก็จัดขัดก็ผ่านเลยนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะแอดไม่รู้ค่ะว่าหวยจะออกอะไรนะคะหวยจะออกอะไรจะดับอยู่ไหมนะคะทุกคนต้องใช้สตินะคะเอาไปพินิจพิจารณาแล้วก็เลือกเอาค่ะเลือกเอานะคะทุกสูตรก็เต็มๆนะคะหลายๆครั้งหลายๆคานะคะช่องแอดนี่ตามสูตรนี่เข้าตลอดนะคะถ้าตามใจฉันนี่แล้วแต่อารมณ์นะคะเข้าบ้างบ่เข้าบ้างถ้าตามสูตรนี่เข้าตลอดค่ะแต่ถ้าตามใจฉันนี่อาจจะหลุด ถ้าตามใจฉันนี่อาจจะหลุดนะคะเพราะว่าฉันไปของฉันอย่างนี้แหละค่ะ มักตัวได้ข่อยก็ไปโหลดบ่มักข่อยก็บ่ไปเท่านั้นตัวมีสองอย่างเท่านั้นนะคะอ่าสูตรสูตรหลักนี่เข้าทุกงวดเลยนะคะสูตรหลักนี่อ่าสูตรหลักเริ่มทำงานแล้วนะคะสูตรหลักก็ได้วินตารางก็ได้โอ้ได้กี่เด้งว่าบ่ทันได้นับเด้งอยู่ค่ะไปทุกสูตรไม่แอดไปทุกสูตรแล้วค่ะเฮ็ดเองเล่นเองเนาะไผสิว่าจังใดสั่นหวยบ่ไปสูตรเจ้าของสิไปสูตรไผเอาอีกแล้วค่ะเน้นๆเลยนะคะสองแปดดีใจด้วยนะคะเน้นๆเลยสูตรยี่สิบห้าคู่ไม่ทำให้ผิดหวังนะคะใครที่ว่าเลขเยอะก็อดไปนะคะใครที่ว่าสูตรนี้ไม่ปังนี่โอ้ยแอดเถียงขาดใจโดดสูตรนี้นี่ราคาเต็มๆค่ะแล้วก็เอาสูตรร้านมาตัดนะคะสูตรร้านมาตัดนี่เพราะว่าแอดว่ามันมันมันแมทกันกับสูตรร้านดีนะคะสูตรนี้นะคะทุกคน เอาดับศูนย์ค่ะดับชนเด่นนะคะเน้นดับชนเด่นให้เลือกเด่นนะคะให้เลือกเด่นนะคะอย่าไปเลือกดับเลยสองแปดมาอีกแล้วนะคะอาจจะสองแปดกระหน่ำอีกนะคะก็หลายๆครั้งหลายๆคานะคะที่ นี่เห็นบัวแปดส้นกันสองสามสูตรผุนโอ้เหตุจึงได้ชนเลขดับด้วยนะคะเอ้ยเสียดายเนาะสามหกอ้าตามอีกนะคะไพ่มากกับตามไพ่บ่มากกับบ่ตามแต่ว่ามันไปออกฮานอยหมดเลยนะคะหกเจ็ด สามหกสามห้าไปออกฮานอยหมดเลยนะคะแอดกวาดฮานอยมาเกือบทุกหน่อยเลยนะคะวันนี้นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะแอดลาไปก่อนเด้อขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังนะคะอันนี้เป็นสูตรหลักนะคะสูตรหลักนะคะโอ้ยคือหมานเลยเอาเขาอีกแล้วนะคะงวดก่อนนี้เข้าหนึ่งหนึ่งงวดนี้เข้า เข้าหกสี่นะคะเต็มเต็มเลยสามตัวนะคะสามตัวก็มาแล้วนะคะสามตัวก็เข้าแล้วนะคะนี่นะคะสามตัวเราแตกแล้วนะคะเอ้ยเสียดายเบอร์ไม่สี่ตัวเนาะแอดถ้าแอดตัดสินใจเอาสองเข้าไปนี่เรียบร้อยเลยนะคะ โอ้ต้องขอบคุณเจ้าที่เจ้าทางด้วยนะคะเลขธูปนะคะบนล่างเลยเลขวิ่งนะคะเลขวิ่งโอ้เจ้าที่นี่แน่นอนอีหลีเด้ นี่ใครที่ใครที่จะจัดเลขธูปนะคะนี่เจ้าที่ให้สองสี่เจ็ดใช่ไหมนะคะเอาขึ้นบนได้เลยค่ะเอาขึ้นบนได้เลยค่ะทุกคนเลขเลขธูปแอดนี่เอาขึ้นบนได้เลยทุกคนสังเกตไหมจะมาบนตลอดนะคะแล้วหาตัวมาประกบเลยค่ะหาตัวมาประกบรู้สึกว่าหวยจะเฉียดนะคะหวยจะเฉียดขนาดวันนี้วันเกิดนะนี่ยังไม่ได้เลยนะคะ เนาะแต่ว่าเพิ่นก็ให้ใกล้เคียงนี่แหละเอ้ยแต่ว่ามันมาขันซื่อๆเนาะเกือบเกือบค่ะ เกือบแล้วเกือบแล้วติดเกือบค่ะ เจ้าที่เพิ่นสู่หวยลาวบ่ได้แต่ว่าเพิ่นไปหวยอันได้เพิ่นไปหวยฮานอยค่ะสี่สองนะคะสี่สองไปหวยฮานอยกรี๊ดกราดกันสนั่นเลยนะคะ ทุกคนกรี๊ดจนเจ็บคอเออเพิ่นไปหวยฮานอยค่ะ เอานี่นะคะ สูตร ยี่สิบอันนี้นะคะ ยี่สิบแปดเอ้ยยี่สิบห้า คู่แล้วก็เอาชุดหลานตัดหนิงไม่ทำให้ผิดหวังนะคะ ทุกคนนี่ติดตามไว้นะคะ ติดตามไว้ขอให้หมานขอให้เฮงขอให้ปังขอให้โชคดีนะคะ แตกสามตัวตรงอีกนะคะ ทุกคนสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ เอานี่นะคะ ดับศูนย์ค่ะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะบ๊ายบาย